ปิดโครงการไปเรียบร้อยครับสำหรับโครงการ รับจำนำข้าว10 ปี ที่ เป็นกระแสข่าวมาในช่วงเดือน2 เดือนที่ว่าจะเอามาประมูลขายกัน ตอนนี้ได้ดำเนินการประมูลขายเรียบร้อยแล้วนะครับมีผู้ยื่น แข่งกันประมาณ6รายหรือไงนี่แหละแล้วก็ผู้ชนะเนี่ย ประมูลราคาได้ไปที่กิโลละ19 บาท สำหรับข้าว10 ปีนะครับ ก็ถ้าเป็นข้าวเปลือก10 ปี19 บาทก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะเป็นราคาที่ ได้ราคาอยู่นะ กินแล้วก็เกวียนละ 20,000 เกือบ 20,000 เกวียนละ 19,000 อ่ะ นะฮะเป็นข้าวหอมมะลิ ใครจะได้กินข้าวชุดนี้ จะขายในประเทศหรือว่าจะส่งออก ถ้าส่งออกจะไปส่งประเทศไหนไม่รู้แต่ว่า รู้แอฟริกาแถวนั้นเขาไม่เอา เนาะตามข่าวนะแต่ก็ไม่แน่เพราะว่าเวลาประมูลได้แล้วเนี่ยเขาจะต้องเอาไปปรับปรุงคุณภาพก่อน นะครับให้เป็นข้าวที่ จะดูไม่ออกมั้งสงสัยเพราะว่าปรับปรุงคุณภาพอย่างข้าวเหลืองๆเนี่ยเขาบอกมันเอาไปขัดสีให้เป็นข้าวขาวได้อีกนะ ส่วนในเรื่องของไอ้คุณประโยชน์อะไรต่างๆอันนั้นทางรัฐมนตรี พาณิชย์ท่านรองนายกภูมิธรรมท่านบอกว่า ทางกรมวิทยาศาสตร์เขายืนยัน แล้วว่ามันเป็นข้าวที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน ท่านยังบอกว่า ไอ้คลิปที่ลงกันด้อยค่าข้าว10 ปีนะ ให้ลบเสียด้วย เสียภาพ นะให้ลบเสียด้วยไม่รู้ว่าคำว่าถ้าไม่ลบแล้วท่าน จะทำอะไรจะฟ้องพวกคลิปนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมต้องมาไล่ดูคลิปผมเหมือนกันผม พูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับข้าวชุดนี้มั่งหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ได้ราคาไปถือว่าโอเคอยู่ คำว่าปิดตำนานข้าว10 ปีก็หมายถึงว่า โครงการรับจำนำข้าวสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันมีข้าวเป็นหลายๆล้านตันที่เข้าสู่โครงการ ที่ว่ารับจำนำมาจากเกษตรกรแล้วเอามาเก็บไว้ในโกดังเนี่ย ทีนี้มันยังเหลืออยู่เนี่ยคราวนี้เนี่ยเหลืออยู่ประมาณ10,000 กว่าตัน 15,000 16,000 กว่าตันเนี่ย ชุดนี้พอขายชุดนี้หมดข้าวหมดแล้ว พอข้าวหมดมันก็ถือว่า ปิดตำนาน มันไม่มี ข้าวแล้วนะครับส่วนคดีความต่างๆนั้นก็ว่ากันต่อไปเพราะว่ามันมีการตัดสินของศาลแล้วอะไรแล้วก็ไปสู้คดีกันหรือว่าไปรับ ในส่วนของอาจจะมีโทษมีอะไรต่างๆก็ว่ากันไปซึ่งจะเป็นการต่อสู้คดีกรณีของข้าว10 ปีนี้ก็อาจจะมีการนำไปใช้ ในเชิงของอรรถคดีด้วยว่า ข้าวตัวนี้ ไม่มีแล้วขายได้แล้วขายได้หมดแล้วด้วยเนาะก็ว่ากันไปอันนั้น จะมีโอกาสกินหรือเปล่าเนาะข้าว10 ปีนี้ ต้องตามข่าวดูจะมีขายแถวไหน <laughs> อยากลองชิมเหมือนกันว่าเป็นยังไงรสชาติเนาะ ครับ ผมดร.ชัย อภินันท์ครับตามกระแสครับ